คลิปนี้เนี่ยขอตอบคำถามของคุณหมอที่มาแสดงความเห็นในคลิปของอาจารย์เม่นเกี่ยวกับเรื่องจบทันตแพทย์ 6 ปีแล้วไปไหน คุณหมอคนนี้กำลังสนใจงานทางด้าน maxillofacial surgeon แล้วสอบถามว่าดีไหม ถามตัวเองก่อนว่าชอบงานรูปแบบไหน ขณะเดียวกันถ้าชอบงานศัลย์ กรอบของงานศัลย์เนี่ยมีกว้างเหลือเกินนะครับ ตอนนี้ถ้าเล่าเป็นย่อๆก็อาจจะบอกว่ามีเรียนแค่ postgraduate มีเรียนเป็นเชิงของ MSc มีเชิงในลักษณะของงาน resident ที่อาจจะไปถึงงานระดับเป็น maxillofacial surgeon ก็คือทำศัลยกรรมใบหน้า แล้วก็ขากรรไกรขณะเดียวกันความแตกต่างครับ ให้ข้อมูลอย่างนี้ครับ หลายคนเท่าที่อาจารย์เม่นคุยด้วย เขาก็จะบอกว่าสนใจงานศัลย์นะ อยากทำงานฟันคุด อยากทำงานงานผ่าตัดยากๆ ตกแต่งกระดูก ถอนฟันยากๆ หรือรวมไปถึงงานรากเทียม แต่ขณะเดียวกันครับ กรอบกันตัวแค่นี้เนี่ยถ้าจะเรียน postgrad ศัลย์ ลักษณะแบบนี้เป็นไปได้ครับ ที่จะมีทักษะอย่างนี้เพิ่มเติมแน่นอน แต่ไม่ได้หมายถึงจะเพียงพอนะครับ เพราะงานแต่ละอย่างมันก็จะมีความซับซ้อนของมันมากขึ้น โดยเฉพาะถ้าพูดถึงงานรากเทียม การมีการอบรม training เพิ่มเติมขึ้น อาจจะผ่านบริษัท ผ่านสมาคม หรือผ่านในภาคเอกชนใดๆก็ตาม ที่ลงลึกของงานรากฟันเทียม ที่ไม่ใช่แค่ผ่าตัดเนี่ยคงจะเสริมให้คนที่จบ postgrad ได้ประโยชน์ขึ้น เพียงแต่ว่าถ้าสนใจในระดับ MSc ครับ แต่ไม่ได้คิดว่าอยากจะทำงานในลักษณะถึงขนาดผ่าตัดขากรรไกรเลย ปัจจุบันก็มีที่มศว ครับ ถ้าสนใจในระดับ MSc ครับ ปัจจุบันที่มศว หรือมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒคณะทันตแพทยศาสตร์ จะมีหลักสูตรปริญญาโทครับ ที่เรียนในงานของงานศัลย์ minor surgery แล้วก็งานรากเทียม จบแล้วก็จะได้ปริญญาโท แต่ถ้าต้องการมากกว่านั้นนะครับ สนใจการทำงานโรงพยาบาล สนใจงานผ่าตัดขากรรไกรแล้วก็ในขณะเดียวกันลักษณะของงานผ่าตัดขากรรไกรที่จะดูแลผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นกรณีที่มีความวิกลวิการ การผ่าตัดขากรรไกรในเชิงงานจัดฟัน การผ่าตัดขากรรไกรในเชิงของงานสวยงาม เหล่านี้ต้องการองค์ความรู้และประสบการณ์ค่อนข้างมากครับ เพราะฉะนั้นจะใช้เวลามากหน่อย 4 ปีโดยประมาณครับ การ train ในหลักสูตรที่มีอยู่เขาเรียกเป็นลักษณะของงาน Resident ศัลย์จะมีอยู่หลายที่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นถามกรอบตัวเองก่อนครับว่า คิดว่าตัวเองตั้งฝันของงานศัลย์ที่เกี่ยวกับทันตกรรม หรือคณะทันตแพทยศาสตร์ไกลไปถึงไหน อย่ามองแค่แคบๆครับ เพราะวันนี้นวัตกรรมไปเร็ว องค์ความรู้ต่างๆ ต้องการคนเก่งครับ เพราะฉะนั้นไปถึงจุดที่เก่งที่เราคิดว่าอยากจะเป็น น่าจะเป็นคำตอบครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ฝากแชร์ หรือมีความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นข้างใต้ได้ครับ แล้วคุยกันใหม่